เอาละครับกลับมาในช่วงออนไลน์ในช่วงของรายการสดผมคุยกับคุณจตุพรกับคุณวรชัยไปแล้วแล้วเรากำลังค้างกันอยู่ที่เรื่องของคาสิโน Entertainment Complex แล้วก็ดูเหมือนว่ายังมีประเด็นเอาคุณวรชัยต่ออีกทีนะ
ครับ
ย้อนกันหน่อยว่าคุณวรชัยคิดว่านโยบาย Entertainment Complex อย่างน้อยห้าที่เป็นผลงานเด่นแน่มีการลงทุนห้าแสนล้านนักท่องเที่ยวมาแน่นอนแล้วผลของสังคมล่ะคุณวรชัย
คือผมว่าบริบทของกฎหมายที่จะออกนะ มีคณะกรรมการบริหารในเรื่องนี้ Entertainment Complex เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดเงื่อนไขข้อจำกัดในการที่จะทำให้สังคมมีข้อเสียอย่างไร ข้อดีอย่างไรนะครับ ก็ต้องควบคุมดูแลอย่างถูกต้องโปร่งใส เพราะว่าไอ้บริษัทที่มาลงทุนหลักแสนล้านเนี่ยใครจะให้พวกสีเทาและไม่ถูกต้องมาร่วมทำให้สังคมเสียหาย มันผิดกฎหมายด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็กลัวเทาๆกลัวดำๆอยู่แล้ว เขาไม่ให้เกิดหรอกเรื่องนี้ แล้วรัฐบาลเปิดออกมาเป็นที่สว่างให้คนมองเห็นชัดเลยว่าไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ทำถูกต้องไอ้นี่ไม่ถูกต้องเขาไม่ทำหรอกครับ เพราะฉะนั้นกังวลว่าจะทำให้สังคมเด็กติดเกม เด็กติดการพนันออนไลน์อะไรเนี่ย ผมว่าเป็นการลดมากกว่า
คุณวรชัยมั่นใจ
มั่นใจเพราะวันนี้มันมัน
มั่นใจใน คณะกรรมการ
วันนี้เนี่ยคนฆ่าตัวตายเพราะการพนันเยอะแยะไปใช่ไหมเล่นนอกระบบเยอะแยะไปบอลทุกอย่าง
อ่า
ผิดผิดกฎหมายเต็มไปหมดอ่ะใช่ไหมมันมีอยู่แล้วอ่ะ
เข้าใจ คือคุณมั่นใจว่าซุปเปอร์บอร์ดอะที่เขาเรียกกันซุปเปอร์บอร์ดจะออกกฎระเบียบได้ดี
เออ มันต้องมีระเบียบควบคุมดูแลดีกว่าไม่ควบคุมปล่อยให้เสรีอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่นี่เป็นส่วนนิดหน่อยของ
ควบคุมได้ดี ฮะ ฮะ
complex อันนี้ Entertainment Complex ที่ที่เขาเปิดกว้างเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักก็คือศูนย์สินค้าศูนย์ศูนย์การที่ออกกำลังกาย
อ่ามีทั้งสนามกีฬามีทั้งห้างสรรพสินค้ามีสวนสนุกมีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด
โรงแรมสนามกีฬา ทุกอย่างครบ ออยู่ในนั้นนี่
คุณมั่นใจว่าไอ้พวกนั้นน่ะจะนำรายได้เข้าสู่ประเทศมากกว่า
แล้วก็เป็นตัวเลือกสำคัญ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาปีนี้ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบห้าล้านคน
ครับ
และพวกนี้ชอบสนุกชอบบันเทิงใช่ไหมครับชอบเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็สร้างรายได้ให้ประเทศ
ครับ ครับ
มากอยู่แล้ว
ครับเอาเชิญคุณจตุพร
อะไร
คือจากเริ่มต้นซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้กำลังจะทำให้ประเทศไทยเป็นชเวโกโก
แหมนี่คุณตามยุคตามสมัยเป๊ะเลยเหรอ
คือหมายความว่าคือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยเขารู้อยู่แล้วว่าไทยไม่มีคาสิโนนะรัฐบาลเองก็วางเป้านะว่าจะให้รายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ สามจุดล้านล้านบาทต่อปี เอาดูว่าไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ยตั้งแต่แรกเข้า นะครับจ่ายรายปี ต่อหนึ่งบ่อนเนี่ยนะครับสามสิบปีเนี่ยบ่อนละ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท สร้างสิบบ่อนเนี่ยในนาม Entertainment Complex เนี่ย สามแสนห้าหมื่น ล้านในระยะเวลา นะครับ สามสิบปี รายได้การท่องเที่ยวที่วางเป้าโดยไม่มีคาสิโนเนี่ยสามจุดล้านล้านเนี่ยปีเดียว นี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นมาสิบสิบเปอร์เซ็นต์นะ
คือกำลังบอกว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีคาสิโนเลยประเทศไทยยังสร้างรายได้ได้สามล้านล้าน
อ่ะ อ่ะ
ไอ้นี่อีกสามสิบปีเพิ่งจะมีสามแสนห้าหมื่นล้านเองเออ
อ่ะนั่นรายได้สามสิบปี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมอธิบายฟังผมนี่ศึกษานะ ผมเนี่ยนะครับคุยกับคนที่เขามีความรู้ว่าเรื่องไอ้บ่อนการพนันออนไลน์ในประเทศไทย ที่กระทรวงดีอีหน่วยงานรับผิดชอบเนี่ย
กำลังไปแก้กฎหมายอยู่เนี่ย
นะครับ ความเป็นจริงอ่ะคุณทักษิณไปพูดที่อุดรเอง ว่ารู้แม้กระทั่งว่ามือถือเครื่องไหนระบบไหนเล่น ไปพูดที่เชียงราย ก็บอกว่าจะเอาบ่อนการพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมาย ทีนี้ถามว่าเนี่ยนะครับณวันนี้เราลองไปเช็คเนี่ยนะครับรอบข้างและตามที่ต่างๆดู เรื่องวิธีการเข้าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมันมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยนะครับบ่อนออนไลน์เนี่ยเช่น นะครับทำไมว่ามันมีจำนวนมาก เช่นว่าพอเปิดเล่นเนี่ยนะครับแน่นอนที่คนเล่นมันเสียอย่างเดียว นะครับนานๆได้มาครั้งหนึ่งนะครับคนก็ไปหาที่ใหม่เช่นว่าไอ้ไอ้เว็บนี้มี ห้าพัน ย้ายไปเว็บใหม่ สี่พัน เว็บนี้เหลือขาพันหนึ่ง ถามว่าแล้วไอ้ไอ้เว็บพนันออนไลน์เนี่ยมันเปิดลอยๆได้ไหมมันไม่ได้มันเหมือนกับการไปถ่ายทอดในคาสิโน เพราะฉะนั้นเวลาเขาแทงผ่านเนี่ยนะครับการพนันออนไลน์เนี่ยนะพวกนี้ก็ไปส่งให้กับคาสิโนใหญ่ มันคือ option ใหญ่รายได้หลักเนี่ยมันไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ รายได้หลักมาจากไอ้เยาวชนคนไทยทั้งหลายเนี่ยที่เล่นผ่านบริโภคโทรศัพท์มือถือเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่ารู้สึกยังไงบ้างก็วันหนึ่งเนี่ย ว่ารู้ว่าลูกว่าหลานเนี่ย ติดการพนันออนไลน์เป็นหนี้เป็นสินนะครับครบวงจรยิ่งเถิดเทิงใหญ่นะครับจะไปควบคุมเรื่องการไอ้ไอ้ธุรกิจการขายตนขายตัวได้ไง
ฮะ อืม อืม
หรือว่าเป็นหนี้ลามไปก่ออาชญากรรมก่ออาชญากรลักวิ่งชิงปล้นติดยาขายยา ก็เราเนี่ยนะครับเรามีต้องการจะทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับแล้วไม่ไม่สำเร็จแต่ว่าต้องการจะมาทำบ่อนคาสิโน เพราะฉะนั้นถ้าคุณแน่จริงเนี่ย ทำไมไม่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง และผมท้าเลยว่า โครงการคาสิโนไม่ใช่โครงโครงการจะเด่น จะดังอะไรแต่จะดับเพราะคาสิโน
ไม่เชื่อซุปเปอร์บอร์ดเหรอครั้งนี้เขาเชื่อซุปเปอร์บอร์ดนะ
คือคืออย่างนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ท่านไปดูถึงยุโรปเห็นของจริงแล้ว
ครับ
นะครับและท่านทรงเลิก
อืม
รัฐบาลภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองทะลึ่ง
ก็เปิดบ่อนจริงนะเปิดบ่อนจริง
เปิดอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ฮะ
นะครับทำชิประดับดีด้วยใช้กองกระสาบทำชิปด้วย
ครับ
แต่ว่าพอเปิดแล้วมันพังพินาศท้ายสุดก็ทนไม่ได้
ตกปิด
ต้องปิดไม่ถึงสี่เดือนด้วยซ้ำ
ครับ
มาวันนี้อวดดีมาจากไหนอ้างสิงคโปร์
อ่า
สิงคโปร์เขาดัชนีความโปร่งใสลำดับห้าของเราร้อยแปด เอาอะไร
สรุปว่าดับดับแน่นอน
ดับ แน่จริงก็ทำ
อ้าวเชิญเชิญ
ผมผมว่าการพนันออนไลน์เนี่ย ใครบอกว่าจะอยู่ในบ่อนด้วย
นี่ก็
ไม่ไม่ไม่
มันมันไม่
นี่นี่ไง
คืออย่างนี้
ไม่
ผม
วิธีไง
ไม่ไม่ไม่นี่นี่ผมพูดก่อนนะว่าที่ออกมาพูดมาด่ากันเรื่องว่าพนันออนไลน์เนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวกับคาสิโนด้วยเป็นหลักใช่ไหมฮะที่ที่พูดกันอยู่เนี่ย
เข้าใจ ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้ผมผมผมพูดให้ฟังนะ
อ่า ครับ
อ่าอ่า
อ่า
คุณทักษิณเนี่ยแกไปหาเสียงที่อุดรแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เชียงรายแต่อุดรเนี่ยแกพูดชัดแกบอกว่าพนันออนไลน์ปีหนึ่งเนี่ยมีเม็ดเงินอยู่ในนั้นสาม
เชียงราย
ใช่
ล้านล้านถ้าเก็บภาษีได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามหมื่น ล้านพี่น้อง ถ้าถ้าเราเอามาถูกกฎหมายเราจะเก็บภาษีได้นี่แกพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
หมาย
อ่าอ่าแก
เพราะ
หมายความว่าสร้างคาสิโนเนี่ยให้มาอยู่ในคาสิโนเสียและเก็บรายได้จากตัวนี้ใช่ไหมครับเพื่อเพื่อทำให้จูงใจแรงท่องเที่ยวตัวอื่นเข้ามาช่วยด้วย
พูดอย่างนี้ เอาให้ชัดนะ
อ่า
คุณวรชัยกำลังบอกว่าความหมายคุณทักษิณซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าคุณจตุพรไม่คิดไงแปลว่าไอ้ที่ไอ้ที่เล่นผ่านโทรศัพท์กันปีหนึ่งสามล้านล้านเนี่ยคุณทักษิณจะให้
ผม ไม่เกี่ยวคนละส่วนเลย วันนี้คือผิดกฎหมายไงวันนี้คือผิดกฎหมายที่มันเล่นกันอยู่
ผมเข้าใจ
แต่ปัญหาว่าปัญหา
ฮะฮะ
ใช่ไหมมันไม่
ว่าแล้วแล้วแล้วใครผู้เป็นผู้รักษากฎหมายอ่ะ
อ่า แล้วแล้วผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ย
เป็นรัฐบาลพรรคไหนอ่ะ
คนไทยเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเล่นการพนันกันสุดๆอยู่แล้วเถียงกันทะเลาะกันเอ้าพนันกันเท่าไหร่แค่นี้ยังเถียงกันแต่หมายความว่าในคาสิโนเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเรื่องการพนันออนไลน์เนี่ย
คืออย่างนี้
บอร์ดเขาจะกำหนดอย่างไรให้มาอยู่ใน ในเงื่อนไขว่าส่งจากข้างนอกเข้ามาอยู่ในบ่อนได้ไหมที่พูดกันเนี่ย
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ผมถึงบอกตั้งหลักมั่นๆทางเนี้ยเขาเขาเขามั่นแล้วอย่างนี้คุณวรชัย
เออ ผม ผม
บอลบอลคาสิโนก่อนนะ Entertainment Complex เนี่ยคุณวรชัยผมก็จะมันเป็นตึกใช่ไหม
อืม ใช่
คุณวรชัยจูงลูกไปไปเล่นสวนสนุกสวนน้ำไม่พาเข้าไปในคาสิโนได้ไม่มีปัญหา
ใช่
แต่สิ่งที่คนกลัวมากที่สุดคือการจะทำให้บ่อนพนันออนไลน์ที่มันกระเด้งในโทรศัพท์ตอนเนี้ย
อ่า
ให้เป็นเรื่องถูกกฎหมายอีกหน่อยผมนะผมอยากเปิดบ่อนออนไลน์ผมไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่รัฐเลยผมจะเปิดบ่อนออนไลน์ทางมือถือเขากลัวว่าพอมันถูกกฎหมายปั๊บเด็กมันดูโทรศัพท์ปั๊บโอ้โหเสือมังกร slot machine เป็นรูปการ์ตูนเขากลัวตรงนี้
ก็นี่ไง ที่เขากลัวตรงนี้ผมว่าเรื่องนี้นะจะต้องกำหนดเงื่อนไขว่าทำได้ไหม ออนไลน์อยู่ในคาสิโนแต่ว่าออกให้คนเล่นข้างนอกทั่วไปได้
ไม่ใช่คุณทักษิณบอกว่าจะจะทำให้ถูกกฎหมาย
ก่อนถูกกฎหมาย
มันมัน
แล้ว
มัน
เออ
ไอ้กระทรวงดีอีไปทำกฎหมาย
แล้ว
คือคือคือถ้าถ้าผิดเดี๋ยวเรา
แล้วแล้วแล้วรัฐมนตรีประเสริฐก็รับ
แต่
ว่ากัน
ไปแล้ว
แต่แต่ผมว่าเรื่องนี้นะมันต้องมีเงื่อนไขว่า
อ่า
เอาอยู่ในบ่อนนะเล่นอยู่ในบ่อนนะถ้าให้ประชาชนทั่วประเทศเล่นด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงควบคุมยังไง
อ่าโอเคถ้าคุณวรชัยพูดอย่างเงี้ยทางนี้เขาก็จะเข้าใจ
นะใช่ไหม มันต้องควบคุมยังไง
ไม่ไม่คือคือ
เออ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเปิดบ่อนเสรีใครจะเปิดออนไลน์อะไรก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
คือ คือคืออย่างนี้
ใช่ไหมครับต้องคิด
คืออย่างนี้คืออย่างนี้พี่เงาะเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ตามเรื่องนี้
คือบางทีเราก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะเดี๋ยวมัน
ผมผมไม่ไม่ผมฟังฟังก่อนดิ
ผม
อ่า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 
ฟังก่อนดีว่า
อ่า
คือบ่อนออนไลน์เนี่ยผมไม่ไม่ไม่ใช่คนเล่นนะแต่ว่าผมเนี่ยต้องการจะรู้
ฮะ
ว่าเวลาเขาเล่นยังไงเพราะว่ามันอยู่ดีๆเว็บมันไม่ใช่เปิดได้มันต้องร่วมมือเป็นเหมือนกับการไปถ่ายจากบ่อนนะ ทีนี้ไอ้บ่อนคาสิโนมันเป็น มันเป็นเจ้ามาพูดง่ายๆว่า
เป็นเจ้ามือ
เป็นเป็นเจ้ามือใหญ่
อ่า
ทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีบ่อนคาสิโนออนไลน์มันก็เปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดเฉพาะบ่อนคาสิโนนะครับคนก็เข้าไปเล่นน้อยเพราะฉะนั้นรายได้หลักมันจึงมาจากออนไลน์ซึ่งไปขึ้นกับบ่อนคาสิโน
วัน วันนี้บ่อนออนไลน์มันเต็มเต็มทั่วโลกอยู่แล้วไง
แล้วใครเป็นรัฐมนตรีตอนนี้ประเทศไทยแต่ว่าอย่างนี้
เออมันเต็มทั่วเป็นทั่วโลกอยู่แล้วไงใช่ไหมมันเป็นทั่วโลกแล้วไม่ควบคุมเล่นกันทั่วไปเลย
แต่แต่ นี่ไง
เออ
นี่ไง
แล้วที่เขาเขาพยายามปิดไฟ ชายแดนอะไรมันเกี่ยวเกี่ยวพันกันหมดเออ
คืออย่างนี้ผมไม่อยากจะพูดลึกเดี๋ยวจะหาว่าเราอ่ะพอพูดแล้วกลายเป็นบอกเทคนิคในการเล่นคุณจตุพรน่าจะเคยเข้าไปในเว็บมันแล้วล่ะไป
เออ
คือผมเนี่ยนะครับผมบอกว่าถามว่าอยู่ดีๆทำไมคุณทักษิณเนี่ย
ศึกษาดู
ตอนแรกเปิดเรื่อง Entertainment Complex เนี่ย กับคาสิโน และเก็บไปเรื่องออนไลน์ออนไลน์ไว้
เก็บออนไลน์ไว้
รายได้หลักมันอยู่ที่เกมคืออยู่ที่ออนไลน์ นะครับบ่อนคาสิโนลองไปดูข้างบ้านในเจ๊งระเนระนาดอย่าว่านะครับประเทศอื่นๆก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้นี่แหละครับมันมาจึงมาสูบเลือดสูบเนื้อของคนในชาติ
ถูกแต่ทีนี้มันมีสองแบบแล้วคุณวรชัยคุณคุณคุณจตุพรอ่ะไหนไหน ออนไลน์ใช่ไหมหมายถึงตอนนี้เราออนไลน์อยู่เราสามารถพูดคืออย่างนี้นะฮะ ที่คุณจตุพรพูดผมเข้าใจมันจะมีคนแทงอ่ะแทงพนันออนไลน์ผ่านการถ่ายทอดสดจากโต๊ะพนันในบ่อน
บ่อนคาสิโน
นะนะอันนี้อันนี้แบบที่หนึ่งแต่ไอ้ที่ร้ายกว่านั้นคือเดี๋ยวเนี้ย
ไอ้นั่นบ่อนโนเป็นเจ้ามือ
มันสามารถเขียนเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นพนันออนไลน์โดยไม่ต้องถ่ายทอดสดได้เลย
ก็มี
เนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวที่สุดคือตัวนี้
นี่คือเดี๋ยวนี้นี่คือวันนี้
อ่า ที่เขากลัวกันคือ
ที่ที่มันใช้กันอยู่วันนี้ไง
ถ้ายกขึ้นมาถูกกฎหมายเมื่อไหร่อ่ะพังเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้า ถ้าเรามาควบคุมป้องกันอย่างไร
อ่า
จึงจะไม่ให้เกิดเรื่องอย่างนี้
อ่าถ้าพูดอย่างเงี้ยฟังขึ้นอ่า
ใช่ไหมครับ อ่า มันต้องป้องกันเอามาถูกกฎหมายแล้วทำยังไงอ่ะ ควบคุมแม่คนเล่นจนเลยเถิดจนหมดตัวเออเด็กเยาวชนไม่ต้องติด
ก็ตอนนี้เขาถึงบอกว่า
เอาเงื่อนไขยังไง
จะป้องกันยังไงที่เขาถามกันนี่
ใช่ไหมครับเออ
นี่ไง
แหละ
หมายความว่าถ้าเขาจัดคณะกรรมการเขามีบอร์ดเขาดูแลเรื่องนี้ว่าเฮ้ยถ้าถ้าเป็นอย่างนี้จะแก้ไขยังไง
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับเขาไม่ได้ปล่อยเสรี
เข้าใจอ่ะ
ถ้าปล่อยเสรีโอเคเปิดบ่อนเสรีโอเคการพนันออนไลน์เสรีโอเคแต่นี่มันไม่ใช่
คือผมเนี่ย
อ่าเขาควบคุม
นะครับ คือ
อ่า
คือโดยข้อเท็จจริงวันนี้เอาผมผมเนี่ยถึงไหนก็ถึงไหนแล้ว
อ่า
นี่ขณะที่ยังไม่ทันสร้างเนี่ย ผมเห็นเครื่องบินบินเป็นลำแล้ว เอางี้ดีกว่าคือประเทศไทยเนี่ยพี่เงาะ
เข้าใจ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับคือเจตนาความต้องการ คนที่จะมาเป็นผู้ปกครองนั้นเนี่ย ศึกษาประวัติศาสตร์ และต้องมีความนอกจากรักตัวเองและครอบครัวแล้วเนี่ย ควรจะรักประเทศชาติและประชาชนเยาวชนด้วย ถามว่านะครับลองลูกเราเองเนี่ย นะครับรู้ว่ามันไปติดไอ้การพนันออนไลน์เนี่ยพ่อแม่มานอนตาหลับไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อการท่องเที่ยวโดยไม่ต้องอาศัยการพนันทั้งคาสิโนและออนไลน์เนี่ยเราก็อยู่กันมาได้ดี นะครับทำซอฟต์พาวเวอร์ไม่สำเร็จแต่ทำชเวโกโกบ้าที่สุด
คือทางนี้ชัดเลยไม่ต้องเปิดทั้งออนไลน์และ คาสิโน
แล้วดูดิครับนั่งนิ่งสนิทวันนี้นะครับรู้ทุกเรื่องแต่ไม่ยอมปราบ
อ่า ฮะ
และและไม่มีวี่แววจะปราบด้วยแล้วท้ายสุดไอ้ที่ไม่ปราบจะมาสังกัดไอ้บ่อนคาสิโนไอ้ออนไลน์
อ่าแต่ทางเนี้ย
มัน
ออนไลน์คาสิโนเห็นด้วยเพราะมันควบคุมได้ได้แล้วก็เป็นแหล่งทำรายได้ให้ประเทศแต่เรื่องของออนไลน์ต้องตรวจสอบถูกไหม
แล้วก็มีการควบคุมตรวจสอบสร้างเงื่อนไขมีอะไรบ้างหนึ่งทำได้
อ่า
สองทำไม่ได้อะไรบ้างมันต้องควบคุมเออเพราะว่าวันนี้มัน
สั้นๆนะสั้นๆนะ
เด็กติดออนไลน์อ่ะฆ่าตัวตายก็เยอะแยะ
อ่าเข้าใจ
ต้องยอมรับ
ผม ผมถามในฐานะประชาชนนะ
ใช่ไหมครับ อ่า
ผมถามคุณวรชัย คาสิโนผมบอกแล้วคุณจะคุณจะสร้างคุณจะออกแบบยังไงประชาชนที่ค้านเขามีอยู่แล้วแต่ผมมาค้านออนไลน์หัวชนฝา ทำไมไม่ปราบจะไปเอาขึ้นถูกกฎหมายทำไมเอาแค่นี้แหละ
ทำไมไม่ปราบเขาก็ปราบอยู่
เออออนไลน์อ่ะ
จับทั่วเลย
เอ
ทั้ง
อ
นี่นี่
ชายแดนพม่าอ่ะ
นี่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 ไอคนที่ดูแลเรื่องบ่อนการพนันออนไลน์เงียบกริบ
อ่ะเขาก็จับ เขาจับ
มีความสุขที่สุดไม่กระดิกกระเดี้ยง
เฮ้ย
นะครับ
ไม่จริงผมไม่เห็น
เอา
ไม่นี่นี่นี่แต่ละกระทรวงเนี่ยครับร่วมรุ่นไปหมดแล้วโดนปรับหมดแล้ว
รัฐบาล รัฐบาล
<laughs> บัดโธ
ที่เขาไปจีนไปจับมือกับสีจิ้นผิงหรือว่าเดินทางไปปิดไฟ โดยเฉพาะชายแดนอย่างเงี้ย แล้วนายกทักษิณพูดชัดเลยว่าต้องปราบให้หมด
ผมฝากด้วยนะ
ตอนหาเสียง
ฝากในฐานะประชาชนนะออนไลน์นะฟัง
ท่านก็พูดว่าอ่า แล้วมาบอกว่านายกทักษิณสนับสนุนเรื่องนี้ได้ไงผมอยู่ด้วยผมค้านเรื่องนี้ไม่จริง
อ่าอ่าอย่างนั้นฝากไปนะ
อ่า
ฟังดีๆนะครับอันนี้อันนี้ประชาชน ขอความกรุณานะ บ่อนพนันออนไลน์อย่าให้เกิดเด็ดขาดนะนะฝากไปด้วยนะ
คือ คือคือคือถ้านายกทักษิณไม่สนับสนุนก็ให้ไปเปลี่ยนชื่อที่ผมเพราะผมได้ยินพูดแบบนี้มา
อ่า
ไม่
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่ ไม่จริงอ่ะไม่ได้บอกว่า ออนไลน์จะต้องเกิดขึ้นโดยเฉพาะในคาสิโน
คืออย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
คือออนไลน์ที่มันมีอยู่ขนาดนี้มันรูปแบบแบบนี้
อ่า ออนไลน์มันมีอยู่แล้ว
ไม่อย่างนั้นเอามาใส่ทำไมเรา
แล้วเขาจัดการอยู่แล้ววันนี้
จ้าจ้า เอางี้แขกแขกรับเชิญรายการต่อไปผมมาแล้ว
นี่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 ไม่ไม่เอาเนี่ยเอาเชื่อผมสิผมบอกฝากบอกคุณวรชัยสื่อความกับคุณทักษิณแน่จริงทำอย่าหยุดนะ
อ่า
เออ
อ่าแล้วเจอกับประชาชนเอา
เขาทำอยู่แล้ว
ทางนี้ก็ดุดัน
ไม่เจออยู่แล้ว
เขาเข้าข้าวสภาอยู่แล้ว
อ่ะโอเค
เอานะจะได้ไล่กันไปข้างหนึ่งเอา
เขาไม่นั่นหรอกอ่ะ
แต่ผมฝากนะอย่าเอาออนไลน์ขึ้นมาเด็ดขาดนี่ก็คือช่วงออนไลน์
แต่ว่าผมว่าจบแบบจำนำข้าวอ่ะ
อ่ะโอเคครับ
แบบสุดซอยอ่ะ
คนละเรื่อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านนะขอบคุณอีกทีหนึ่งอ้าวออนไลน์ครับสนุกดีครับอ้าว
โอเค ครับครับ
ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี่คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบ บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ครับ